บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้า สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอ ถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระเปรียญและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมงธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตกุเนหิธัมมมาโนทานิ ปรามิหิจะ ทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนันตะธัมมังรัตตามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเหสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมะนิราชสะ สุนัตตุสะคะโมคทังทักเคกาเมจะรูเปสิริขะรัตเถจะ ตะลิเถวิมาเนจะทีเปจะรัตเถคาเมจะ ทุวะนะคหะเนขิ เคหะวัตถุมหิเขเตกุมมายัญจันตุเทวะชะละมัทธวิสะเมยักขะทันพานะนาคาทันติตาสันติเกยังมนุทิวาสจนังสาทโว เมสุทธตุธัมมนาสักกวนากาโลอายัมพัทันตาธัมมนาสักกวนากาโลอายัมพัทันตาธัมมนาสักกวนากาโลอายัมพัทันตา สี่ บทสวด ปุพพภานกมากา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวชินะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวชินะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติระตนะปมามกาคาถา พุทธังนะเมรัตตภูตาสรีละจิตตังธัมมังนะเม รัตตภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูสุริสัตถิติเอตังนะเม ติรัตนังตรัตนะตะยะวะหังสัมมาสัมโมขะตะละทิวัตถุวิเศษภูตัง ยังอัญโจยายุคานุตโยคะวะสัปปะวัตติง อสุมิตัสสะหิปิ ตะเถวะยะถาตติเตเอกังนามิอัตถะระเสนะสัมปะเพนะ โลเกทาสจิ จะจิเรนจะปะ ตุภาตังคัมภีพระนังวิสะสยังอติทานะสัทธังวิโนหิ ปฏิทานะเนหิ วิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกัตถจุลัมปานียัง เกสัจจิสุจิวิสุตังคุณากยตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุธัมปิ สุมะปัตตะตังนะนาสิสุทธาปสาททานังปุญญาธิกานะมนุสัตตสุ มัทธปุญญาภูมังทุกขา ปมุจจะนะมุขะตะละนัง ขตานังปุชาเลเสสุปะละมังอภิปูชเยยังนิพพานะสิจจกิริยายุปานิจจสะทัง สัมมาคิเลสมาช ทาสิทธิยาจะ สาธุหิ อัฏฐกุสะเลหุปเสยวนี ปานีหิจาปิสรณังคะเมยะมีเววะตัสสะหิตังตะระตะนังสรณังตะคัมหะ รัตตทิวังอะยะเยสุ นะมัสสมานา ปูเชมะจาปิตะสะตัง สุปันสันตจิตตาตุปานุปริยาจิตตาสัทธาตลาจะ เปยุนนะทัสสะสุกาเตนะสุขีภะเวมุเตเชนะตัสสะเจสัทธาปิสุวัตถิโหนตุโยจาทะธัมมวะนันยันทิปะมานะภูโต โลกุตตะ ลาภิสมาโยยะสะโตสุภัทธัง ตัสโสปนิสยาจะยายะอิทัมปิโหนตุ วัตถุเตยะปริจิโตสุปาสาทากะโล แปด นะมะการะสิทธิคาถา โยจักขุมาโหหะมาลาปฏิโถ สามันจะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะสถาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชัตตนังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิระสานะมามิกัสสะสะนิกันจะวินายะจันจะ ตันเตชะสาเตชยสิโหนตุสัพพะตรายาวินาทเมตุธัมโม
ทำบอเป็นทำบอเป็น
ทะโขโยวิยังตัสสะสัตถุทัสสะเส
ไม่ถูกมั่ว
โลกัสสะวิสุทธิมัคคัง
ชื่อ
นิตยานิโก
หนึ่ง
ธัมมทาริสะถีลา
หนึ่งสองสามห้าดู หนึ่งสองหกให้หนึ่งสามสอง
สตาวโหสติกโลสุจินาวธัมมังวรันตังศิระสานะมามิโหหัปมันทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทโหนตุ สันทตรายาวิ นาสเมตุสัมมาสเมเสนาสุ ตาคะนุโคโยโลกัสสะปาปูจะเรสชาตา สันโต จะยังสันตินิโยสโกจะ สาวขาธัมมะธัมมังวิธิตังกะโรติสังฆังวะรันตังศิรสานะมามิพุทธพุทธาทังตมาสิทิทิงตันเตชะสาเตชยสิโหนตุสัพพะตรายาวิ นาสเมตุ
ไม่คือกรอบนั่นแหละแต่ว่าแบบเดี๋ยวไปลอกเพื่อน
เก้า บทสวดนะโมอัตตคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ว่าแบบไม่ใช่ว่าฉันจะลอกเพื่อนหรือนั่นแหละนะแต่ว่า
มะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาตัสเสวะ
ถ้าสมมติใช่ไหมแบบที่มันตั้งใจเรียนแล้วอะแต่ว่า คือไอตอนนั้นอะ
เตนิทะ นะโมมหา
ที่มันชวน
สมาสาปิวิสุทธิสีละทิตันติโน
แมนบออะ
นะโมโอตตานะรัตตสะ ระตนันตถะสาธุกัง
ชาบูชาบู
นะโมโอมะกะตี
เดี๋ยวหนูกินลาบเสร็จแล้วหนูกินชาบูต่อได้ไหม
ตัสสะตัสสะวิทุยัสสะปติ
ไม่เหลือไหม อืม
นะโมกะลัปปาภาวนะ วะคันฉันตุอุปทาวา นะโมกะรูนุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธัมหิโหมิเชตวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตัง สัมมยังภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสเขนะสิทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะรันเตหิสเตหิจะ โลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสัมปติตาหนติภควันตังทัตนายะภิกขุสังฆจะอะทะโขจตุนังสุทวาสกีนะนังเทวนังอัตถะระโหสิ อะถะโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสเตนะ สัทธิงปัจจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะรันเตหิสาทะหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกมายมะหะสุงกมาติตวาภะคะวะโตสันติเกอิมังปัจจคาถาเถยมาติอัตโขตาเทวตาเสยมาติ มามะภะวะละวาปุริโสสมาชติตังวาพหังปเสลายะปสาสติวาพหังสามิเจยะเอวันเมวะสุทธาวาเสสุเทวาสุ อัตตาละหิตาภควโตปัจจะปตาละหุสุ อัตถโขตาเทวตาภควัตังอภิเทตวาอะกะมันตังอัตสุเอตกะมันตังทิตะโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวัสสมิงเทวกายาสมันคตากะคาคหะอิมังธัมมสมยังทิฏฐตาเยวะอภิริชิตาสาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิอัตถภิกขโวตะมันทาหุตุจิตตังอัตโนอุปกมันตุอะระถีวะเนตานิเนตวาอิทิยานิ ลักขันติปฏิทาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภสิเจตวาลีขังเจตวาปลีขังอินทลีขังโหจะมาเต เตจะรันติสุวิมาลาจุมาสุขตาสุทันตาสุสุนาคติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภสิเยเกจิพุทธังสรณังคตังเสนะเคมิตะขันติอัปปยาวุภูมิงปหายะมะมุสังเหหังเทวกายนังปุริสานะสันติอัทโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกตาสุเทวตาสันตติตาโหนติกถาคตังทัตนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอัตติตานะทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเสสัมปิภควันตานังอัตตปริมาเยวะเทวตาสัมปติตาอาเหสงเสยะทาปิไมหังอัตตะละหิเยปิเตภิกขเว ภาวิสันติอนาคตามทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอัปปริยายะเยวะเทวตาสัมปติตาภวสันติเสยถาปิไมหังอัตตะละหิอัจจาคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตลิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุทธัตถะสุตตกังนามกะสิโรธะสสิสามิติเอวันพันเตโหเตภิกขเวภควโตปัจจโสสุงภควาตตะทะโวจะ สิโลกมนุสามิยักขาคุมมากัปปิลทัตตาเยสิตาสิริกัมพลังปริหัตตาสมาหิตาปุถุสีหวีลีนาโลมะลาสปิโนกุมาโน โอทกทานาสาสุทธาวิปาสันติวิมานิลาปิโยปัจจสเตนัตเวนะเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสถาสวเก สารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตนะจะภิกขโวเตจะ อภิกัมมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมพุทธละหุญาณังอมนุสานะทานังเอเปเกสหทัตตหุ อัสหสังอัฏฐตัตตลิงตะสังเอเกสหสานังอมนุสานะทานังสุเอเปเกทัตตหะตะกถุงทิสาสัพพาพหุอหงตตะสัพพังอภิยายะวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกละเน เทวกายาภิกันตาเตนะจะภิกขโวเยโวหังคิตลิสามิสิริหิอนุ อนุปะระโสสัตถะสายักขาคุมมาคปิรวัตวาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง ชะสหสันเหมวตายักขานานัตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง สัทธาสีดาสิหัตถหัสสายักขานานัตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง อิจเจเตโสทหะสหัสสายักขานานัตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตตาปัจจสตายักขานานัตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมนาภิกขมุภิกขุนังสามิตังวนัง คุมพิโรราชคหิโกเวปุสตะนิเวสนังพิโยนังตสะสหสังยักขานังปุริยาปุริสติคุมพิโรราชคหิโกสุภคะสามิตังวนังปุริมันตะทีสังราชาตัตตรัตโทปสาสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิสสะพะหโว อินทานามามัทธปลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ทักขินันจะทีสังราชาวิรูโหตปสาสติกุณธาภานังอธิปหะหาราชายสัตติโสพุทธสิสสะพะหโวอินทนามามัทธปลา อิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ปัจฉิมันจะทีสังราชากุเวโร ตัปปสาสติกันธาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตัสสะพะหโวอินทนามามัทธปลา อิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกมุภิกขุนังสามิตังวนังอุตตรัญจะทีสังราชากุเวโรตัปปสาสติคนยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตัสสะพะหโว อินทานามามัทธปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโทธมนาภิกมุงภิกุณังสามิตังวนัง ปุริมันทะสีสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิเมนะวิรูหโก กุเวโรจุตตาลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทาระนามาอัตตสุเวนะกปิลวัตเวเตสัตมายะวิโนทาสาอาคูวิจะคิกาสัทธามายากุเวเนตุวิเอเนตุวิถุจะวิถุโตสหจันทโนกันทะเสโถจะกินนตุกินนตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเวทะสุโตจะมหาสลิอิตตาเสโนจะคันทันโพนะโรราชานะโนทโพ อาคูปัญจสิโขเจวะคิมพะโลสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทันพาสหราชุภิ โททะมานาอภิกามงภิกขุนังสามิตังวนังอาถาคูสหคานาคา เวสลาสหจหกากัมปะรสัตตลาอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทัตตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวันโนมหานาโค โสปะคะสามิตังวนังเยนาคะราเชสหสาหารติทิพาทิกาปคิสุวิทาจักขุ เหวะยะสาเตวะนะปัตตปัตตาจิตตาสุปนาอิเตเตนะมามังอภิยันตาทานะคราชานามาติสุปันนโตเขมะมกาสิพุทโธสหาหิวาจาหิอุปยันตานาคะสุปันนาสารตังนะสุกังพุทธัง ชิตาวชิหะเถนะตุ มะตุอสุราสิตา ภาละโลสห เสวะ อิทิมันโต ยะสัสสิโนกาลกัญชามหามิสมาอสุราทานะเวคณสา เวจะปิจิสุจิติจะปหาราโทมะมุจิสหสหจะปะรุตปุตตานังสัพเพ เวโรจะมานุกะมะกาสตานัตตวา ภลิงเนสัง ลาหุพัตตมาภกะมุง ตะโมโทธานิทันทันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัทวีตัตเตโชวายโยธาสักขาลมุงวรณาวรณาเทวาโสโมจะ ยะสัตติสาสหะเมตตากรุณากะยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนันตวัติโน อิทธิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโทธามนาภิกขมุงภิกขุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปันทุนิสา เทวาจันทมาคูปุริขิตาสุริวัต สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตานักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันทวโท หกา วาสุนังวาสโวเสโถโถภคะสัม ปุริทะโท ทะเลเตทะเลทากายาสพเพนะนันตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนโทธมนาภิกมุภิกขุนังสามิทังวนัง อาถาคูสหภูเทวาชมัคคารีสิขาลิวะอาริสิกาจะโรชาจะอุมาปุพพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัตตุตาจะอนาชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวะสเวสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโทธมนาภิกมุภิกขุนังสามิตังวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสสุตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจิโลหิตวาสิโนปาลาคะมหาปะคะอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตวันติโน อิทธิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโทธมนาอภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทะกตันหาปาโมคลาอาคูเวคณสาวักจิกคณาสทามัตตาหาระคาชามิสกาจะยัสสสิโนยังสถะอาคูปชุมโนโยทิสาอภิวสติทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโทธมนาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เคมิยาดุสิตามายากันตกาจะยัสสสิโนสัมปตกาสทาเสฏฐาโชตินามาอัตวานิมารติติโนอาคูอาทาคูปริมาริตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโทธมนาภิกมุภิกขุนังสามิตังวนัง เทเถเตเทวนิกายาสเพนะนัตวันติโนอิ อาขันถุงเยจันเยสัทธิสาสหปาวุธาชักมามะขิลังโอทาคทันนาระคสวังทักเคโมคทะลังนาคังจันทวะอาตาตะติตังสุภมาปตามะโตจะ ปุญญาอิทิมะโตสหสา สานังกุมาโลติโสจะ โสปะคะสาเมตังวนังสหพัมมามะโกลานังมหาพัมมามติตาทิติอุปปามะโตชุติมันโตพัสมากายโยยสัสสิโสทะเลสัทธอิสลาอาคูปัจจะ วะทีสิตะโนเสเถจะมัตถโตอาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวะสัพพมาคามาละเสนาภิกามิปันสกันสหัสมิตะยังหัตถะกันทะถะพันธะถะ ราคีนะพันธมตุโวสห สมันตาปริวาเลถะมาโวบินจุตถะโกจินังอิตะตัสสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาอัตตมัตตตาสหกัตวานะภาระวังภาถาปาวุสโกเมโคยะสะยันโตวิสุชิโกตถาโสปุญญาทาวิติ สังกุโทอะสะยังวะเสตัญจะสัพพังอภิยายะวกิตตวานะจักขุมาตโตอายิน อามันติถาสัทธะสาวเกสารเนระเตมาละเสนาภิกากันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอภิกัมมะกะลงสุตวาพุทธะสัสนัง วีคะหะระเคหิปากามุงเนสังโลมันปิอิจยุงสัพเพชีวหะสังฆามา พยาติตายะสัตติโนโททันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ